สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็เราก็มาอยู่กันในเกม Pokémon Scarlet นะครับผม ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นตามที่เราได้คาดหวังไว้นะครับผมแต่ก็เราก็มารีวิวให้ทุกคนได้เห็นแล้วกันนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกม Pokémon Scarlet นะอันนี้ผมได้ลองเซิร์ฟไปสักหน่อยหนึ่งแล้วนะฮะเป็นการ test ระบบว่ามันโอเคมันเล่นได้หรือเปล่าอะไรนะครับผมก็มันอาจจะข้ามตอนต้นเรื่องไปนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมว่าตอนต้นเรื่องเป็นยังไงคือตอนต้นเรื่องเนี่ย เราจะมาจากบ้านเราครับผมจากฝั่งนู้นนะครับผม เราจะมาจากบ้านเราจากตรงนี้นะครับผม ประมาณตรงนี้แล้วเราก็มาที่โรงเรียนนะครับผมแล้วก็ โปเกมอน starter ที่ผมเลือกนะครับผมเป็นนี่ครับผมเป็นตัวนี้ครับ เฮ้ยไปไหน ไอ้ทิศมานี่นี่นะครับผมเป็นโปเกมอนตัวนี้นะฮะที่ผมเลือกเป็น starter นะครับผม ภารกิจตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะต้องไปหาอาจารย์ใหญ่นะครับผมเพื่อที่จะไป ทำการไปโรงเรียนนะครับผม อาจารย์ใหญ่ไปไหนวะ เอ้ยอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ใครอะ เอ้าแม่ เฮ้ยแม่งมา เอาแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมอันนี้คือแม่เรานะครับไม่ใช่คนที่อยู่ข้างๆเรานะ ป้าที่ใส่เอี้ยมสีเหลืองๆนะครับผมคือแม่เรานะครับผม แม่บอกประมาณว่าแบบ มีเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยก็ขอให้ไปโรงเรียนให้สนุกนะครับผม แม่ได้คุยกับอาจารย์แล้วนะครับผมว่าจะส่งไปที่โรงเรียนใหญ่นะครับผม ผมขอพูดถึงก่อนนะครับผมระหว่างรอนะครับผมโปเกมอนภาคนี้นะครับผมเป็นภาค แม่ให้ของกินมานะครับผมเป็นภาคที่เรียกได้ว่า เป็น Open World นะครับผมเป็นภาคที่2ที่ทำมานะครับผมแต่เวลาการ battle การอะไรเงี้ยก็จะเป็นแนว turn-based เหมือนเดิมนะครับผมจะไม่เหมือนภาคอาร์ซิอุสนะ จะเป็น Open World เหมือนกันแต่จะเป็นคนละแนวนะครับผมอันนี้ก็คือเหมือนจะดึง ปัจจัยหลักของภาคเก่าๆมานะก็คือการต่อสู้แบบ turn-based นะครับผมแต่ว่าโปเกมอนก็เรายังมีเห็นตามปกติเลยนะครับไม่ได้วิ่งเข้าพุ่มหญ้านะครับผมอันนี้ผมไป ศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นสัก เนื้อเรื่องสักหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปอันนั้นกันเดี๋ยวเราจะไปเล่นเนื้อเรื่องแรกกันก่อนนะครับผม โอเค ความจริงตรงนี้มันมีให้จับด้วยนะ เนี่ยมันมีรูปขึ้นโปเกมอนขึ้น โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ ตรงนู้นกันดีกว่านะครับผมไปเดินทางไปจับโปเกมอนนะครับผม อันนี้จะเป็นโปเกมอน gen ใหม่นะครับผมผมไม่มั่นใจว่า gen ไหนน่าจะ gen 10ไม่ก็ gen 8นี่แหละนะครับผม อันนี้ผมไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะครับผม วันนี้เราก็ ไม่อยู่คนเดียวนะครับผมไม่ได้อยู่เพียงแค่ผมนะก็จะมี CEO เราที่เบิ่งหน้าจออยู่อีกหน้าจอหนึ่งนะครับผมก็คือจะต่อไปอีกหน้าจอหนึ่งนะ ก็เบิ่งอยู่นะครับผมเขาก็พยายามดูอยู่นะครับว่า โปเกมอนมีอะไรตื่นตาตื่นใจบ้างใหม่ๆนะครับผมเพราะว่า CEO คาดหวังกับซีรีส์ชุดนี้มากนะครับผม โอเคฮะให้โปเกบอลเรามานะครับผม ยิ้มด้วยโหตอนส่งมา มีใจก็บอกอ้าวจู่ๆโปเกมอนก็มาให้จับ อย่างก็นัดกันไว้โอเคนะครับผม เราต้อง battle นะครับ ปุ๊บกระโดดไปนี่นะครับผมจะเป็นแนว turn-based เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้จะบอกว่าถ้าเลือดเหลือน้อยก็จะจับง่ายนะครับผมแต่ถ้าเกิดเลือดเหลือเยอะเนี่ยก็จะจับยากหน่อยนะครับผม ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นธาตุอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองโจมตีธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมเขาตีเราไม่ค่อยเข้านะฮะยังโอเคอยู่ ลองใช้ท่าปืนฉีดน้ำดูนะครับผม อุ้ยนี่นะครับผมเกือบตายนะครับผมเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะ จับตัวนี้หรือเราจะไม่จับนะครับผมแน่นอนครับผมไม่จับครับไอ้กาก ตบมันไปตายซะ โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปจับตัวอื่นนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็มาบอกแล้วนะครับผมว่า next time เวลาต่อไปนะครับผม เราก็จะไปเรียนรู้อะไรกันหลายๆอย่างนะครับผมโอเค ให้โปเกบอลเพิ่มมานะครับผม แล้วรู้สึกที่ผมได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับผม โปเกมอนภาคนี้นะครับผมเป็นโปเกมอนภาคแรกนะครับผมที่ เราจะได้จับนะฮะเราจะได้อยู่กับโปเกมอนในตำนานประจำภาคนะครับผมตั้งแต่ต้นเกมนะฮะที่ผมได้ยินมานะครับผมภาค Scarlet จะเป็นภาคแนวยุคเก่ายุคโบราณนะครับผมส่วนภาค Violet ก็จะเป็นแนวเป็นอนาคตเป็นแนว future อะไรประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับผมอันนี้โปเกมอน gen เก่าเนี่ย gen 4ป่ะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นโปเกมอน gen 4นะครับผม เราจะยังไม่จับนะครับผมเราเก็บไปก่อนโอเคได้ potion มานะครับผม ถ้ามันขึ้นไปบนหินวะนะ ภาคนี้ตีลังกาไม่ได้นะครับผมภาคอาซิอุสยังตีลังกาได้นะครับผม เดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาคอาซิอุสนะครับผม ภาคอาซิอุสนี่ก็ผมเล่น เพื่อเป็นพื้นฐานในการลอง Nintendo นะครับผม หน้าตาประหลาดแฮะ ไม่อยากจับเลย อ๋อนี่ไงมันคือแมงมุม โอ้ แต่หน้าตามันประหลาดอ่ะผมไม่อยากได้มันอ่ะ ตอนนี้โปเกมอนแถวนี้ก็จะมีแค่3ตัวหลักเลยนะ ไม่มีตัวอื่นเลยจะมีตัวแมงมุมตัวหมูแล้วก็เป็นตัวเจน4นะผมจำชื่อเขาไม่ได้จริงๆเลยนะครับผม ไม่มีตัวอื่นให้ผมจับเลยอะ ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอจับเป็น ผมขอยังไม่จับแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรา อะไรอะ อ๋อเราเห็นรอยแหกโค้งนะครับผม เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงคำรามนะครับผม เราลองวิ่งไปดูกันว่ามาจากตรงไหนนะครับป่ะ โอเคนะครับผม นี่ไงเราได้ยินเสียงแล้วเราก็รีบวิ่งไปดูนะครับผมว่าเสียงมาจากไหนนะครับผม ปึ๊บ มองลงมา ต้นมะพร้าว นี่ไงคุณผู้ชมครับผมโปเกมอนในตำนานที่ผมพูดถึงนะครับผมเป็นโปเกมอนในตำนานประจำภูมิภาคนะครับผม เป็นประจำภาคนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวการร่างแรกนะครับผม อุ้ย โอ้โหหน้าสั่นเอาล่วงตายนะครับผมจบเกมนะครับ โอเคมีโรตอมช่วยนะครับผมโรตอมโฟนภาคนี้เป็นภาคที่เดอะแบกมากเลยนะ โอเค เราต้องเข้าไปหาเขานะครับผม โอเค เราไม่รู้จักชื่อเขานะครับผม ให้เขากินโรตอมโฟมไหม potion เหรอ ไม่เอาไม่อยากได้อะ กินขนมปังไหม หน้าตาเราแบบอะไรก็ไม่รู้หน้าตาเราแดงมากนะครับผม ของฝากแม่นะครับโดนโปเกมอนแย่งแดกนะครับผม โอเค ตอนนี้เขารับประทานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้แดกปุ๊บโอ้โหมีพลังเลย เอาไปไหนอะเอา ขนมปังแม่กูไปแล้วก็เดินหนี เอาหยุด เหมือนจะเรียกเราหรือเปล่าครับ โอ้โหเดินไปโคตรเท่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป โอเค โอเคน้องยังหันกลับมามองเรานะครับผมนุ่นน้องมองเราอยู่ไกลนะครับผมก็แสดงว่าเนื้อเรื่องน่าจะต้องประมาณแบบว่า ให้เราเข้าไปในถ้ำกับน้องนะครับผม โอเค นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมรอดู EP 2 กันในเร็วๆนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมตัดจบ part 1ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อ part 2สวัสดีครับ